สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องยูทูบถ่ายเล่นๆครับ วันนี้อยู่กับทีมงานตากล้องนะครับ มาถ่ายชุดอัปสรานะครับ วันนี้มีสามชุด ทั้งชุดไทย อัปสรา และชุดอีสานนะครับ อีสานนี่น่าจะไปถ่ายแถวทุ่งนานะครับ
ง
านเนี่ยจบปุ๊บเป็นตะคริวเลยอะ
หนึ่ง สอง
มิ่งตั้งใจเด้อมิ่งเอ้ย อย่าเล่นหลาย
ค้างไว้ ค้างไว้
บ่แล้ว
อันนี้ความหวังของหมู่บ้านนะนี่ ความหวังของหมู่บ้านนะนี่
เขาเฮ็ดบ่ได้นะ เขาต้องพยายาม
มิ่งตั้ง
สู้เจ้าของ
ขึ้นไว้สิ เออ อย่างนั้นเลย
เขาต้องฝึก มันบ่มีหยัง มันบ่มีหยังเป็นมาแต่เกิดดอก
วันนี้เอากล้องมาแตะให้ทีมงานถ่ายให้นะครับ เลยถ่ายวิดีโอไป
ฝั่งนั้นเอามือจีบเลย เออ เราจะดูว่าจีบเป็น
เบื้องหลังการถ่ายนะครับ
เออ อีก อีก
วันนี้เราอยู่ปราสาทหิน
เอาไว้ตรงนม
หลังตลาดสดอำเภอบ้านกรวดนะครับ
ย่อลงอีก เออ
นางแบบคือน้องมิ่ง
เออ เออ ทำแบบไม่ต้องยิ้มสิ แบบเนี้ย แบบ เออ แบบบนขามอง
อันนี้ทีมงานกองเชียร์
เออ ยิ้มนิดนึงก็ได้ นิดนึง ไม่ต้องยิ้ม เออ
ยิ้มก็ได้นิดนึง ไม่ต้องยิ้มคืออะไรวะ
เอ็ม ยิ้มก็ได้นิดนึง ไม่ต้องยิ้ม
เออ ตั้งแต่มันบอกให้ช่างเอาไฟมาแล้วแหละ
เออ เอา
ไฟอะไร
5%
ฉันบอก
เข้าใจคำว่ายิ้ม 5%
เออ มันหลอน มันหลอน
ยิ้มอะ อมยิ้มอะ
0.5 ละมั้ง
โอ้ อันนั้นสยะยิ้ม
ถ่ายรูปมาเห็นแต่ขวดเดียวเลย โอ้โห
ไม่ใช่ที่ใครนะ ขวดเหล้าจ้า
เอา
ได้ยัง
เราก็บอกว่าเราเอามาเส้นไหว้
ทำขาแบบเมื่อกี้แหละ แต่ทำไม่เป็น
ลมด้วยกระโปรงมันยิ่งจะพองเลย กระโปรงมันพอง มันโป่ง
ชุดเหมือนไม่มาทำงานอะ เหมือนจะไปวิ่ง
เอา
ชุดเหมือนไม่มาทำงานหรอก เหมือนไปวิ่งมากกว่า
ย่อลงอีก ย่อ อันนั้นคือมือทำอะไร มืออย่าทำอย่างนี้ มือทำอย่างนี้ แล้วก็เอามาทาบ
ต้องมีการสอนเกิดขึ้นครับ
ทาบ แต่เอานี้ลง เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนี้ แล้วก็อีก เออ แล้วก็ เนี่ย
เอ็ม ชัตเตอร์ ไล่ชัตเตอร์หน่อยข้างหลังอะ
เสร็จแบบยิ้มอย่างนี้แบบเนี้ย ลองเอาข้างล่างลง เอาข้างล่างลง เออ ลงอีก หักเอวขึ้น เออ เออ อย่างนั้นแหละ
เกล็ก
เดี๋ยวมือสั่น
วันนี้เอาเลนอะไรมา เลน
17:50
เอาเข้ามาอีก
เรามาทำการถ่ายต้องมีการจุดธูปเพื่อขอ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้าที่ ที่นี่นะครับ ถ้ามาถ่าย
หักเอวขึ้นเออขึ้นเยอะ
จะได้ทำงานให้ราบรื่นนะครับ ไม่มีอุปสรรคใดๆ ได้แรงเปี้ย อันนี้น้อยนงกับน้องอามนะ ฟังนั้นเป็นท่านผู้ชมนะ นั่งคีโมไปด้วย
โอ้ ไปทางนี้บ้างดีกว่า ท่าไหนวะท่านี้ ใช่ไหม
เก็บอีกอย่าให้โดนแสง
อีวิ่งทำคนเหมือนคนเป็นง่อยน่ะพี่เอมไม่ได้ เอานั่งเหรอ
มันต้องฝึกกันนานนะ
จังไหนวะ
อันนี้จับมาถ่ายเลยนะ
มัดมือชกนะคะคนนี้ อีมิง
อ๋อแล้วดีๆเอามาอ่านใช่ไหม
แบบมิงมิงเคยทำท่านี้ไหม
อันนั้นมันจะเยิ้มมันจะไม่
อ๋ออย่างนี้เลยแหละหวานท่าก็จะหวานเออแบบเนี้ย แบบกำหลวมๆแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย เออ โมเมนต์ปอบผีป่าเด้อสาว
เห็นมือ
เออนี่แหละนี่แหละแบบนี้แหละ
เห็นมือออนไม่ต้องเก่ง
เออไม่ต้องกินแบบกำมือแบบ
มึงสิตั้งหาจัดแต่ ว่าแต่ตัวยังไม่เคยเขามาวะ
แบบนี้เหรอ
นี่แบบ เคยกำอะไรเรื่องเออนี่สวยเลยนี่สวยเลย สวยเลย
เนี่ยแต่พลาไม่สอนมันทำได้ไง
เอออีดอก
มันออกมาจากข้างใน
ตั้งใจระลึกถึงพี่สาวเจ้าของไว้
เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ อุ้ย นั่นเห็นไหมพอกำแบบนี้ไม่สวยเลยกำแบบเมื่อกี้สวยแล้วกำแบบ
อย่าตั้งใจอย่าตั้งใจหลายตั้งใจหลายมันบ่ได้
ใช่แบบ
ทำแบบเพลินๆอ่ะ
สบายสบาย
เฮ็ดสบายสบาย คือจังเขาซ้อมน้ำเลย
เออนี่ สวยเร็วๆฝั่งนี้สวยมากฝั่งนี้สวย
เดี๋ยวพาเยี่ยมชมปราสาทนะครับ ท่านไหนที่ต้องมาถ่ายรูปมาถ่ายได้นะครับ เป็นปราสาทไม้ใหญ่มากครับ